สวัสดีครับ พบกันกับดีวีเช่นเคยนะ วันนี้ผมจะมาแกะของเล่น lego Star Wars นะคะ เริ่มแกะได้เลย สั่งมาจากที่อินเทอร์เน็ต
การ
โอ้โห
มีกี่กล่องเนี่ย
นับไม่ถ้วนเลยครับ โอ้โห มีเยอะเลยอ่ะ
เอากี่กล่องนับสิ
บอกสิ
1 12 กล่องนะครับ
ว้าว
จะเริ่มจากคาโรเลนก่อนเลยนะครับ นี่ค่ะ
แต่ก่อนก็เนี่ยนะดีบีมีเพียบ
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อ่า
อ๋อ รู้แล้วที่ตั้ง หนึ่งกล่องประกอบด้วย lego ที่ตั้งแล้วก็การ์ด ครับ
นั่นคือกล่องที่เอาออกมานี่ที่ตัวอะไรนะ
คาโรเลนครับ นี่นะครับ
ไหนคะรู้เลยอ๋อ
ดีบีจะประกอบให้ดู
อ๋อมีประกอบให้ดูหนึ่ง
ผมจะประกอบให้ดู
ระวังมือนะครับ
ตัวเป็นตัวอย่าง
ตัวแรกต่อเสร็จแล้วครับ เราจะต่อกันให้ครบเลยนะครับ
ต่อเองไหมหรือมีใครช่วย
เดี๋ยวจะมีคนช่วยมันงั้นมันช้าครับ โอเค นี่นะครับ ฮันโซโลตัวแก่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพระเอกในเรื่อง นี่นะครับลูกน้องของคาโรเลน นะครับ ตามตีเลย นี่คือลูกน้องหัวหน้าของ ตัวนี้นะคะ นี่ เป็นรองของรองหัวหน้า นะครับ นี่คาโรเลนเลย ที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะคะนี่
คาโรเรน
คาโรเลนนะครับ นี่สีเทาเป็น ลูกน้องของ คาโรเลนเหมือนกัน เป็นรองของคาโรเลนนะครับ อ่ะ มาดูสองตัวนี้เลยจะได้เร็วกว่า นี่นะครับ น่าจะคล้ายกันนะครับ แต่ตรงนี้มันไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เข้าไปเซฟได้ไหม พี่ขอร้อง
บ้านโตนี่หรือคือสาวผู้ไทย เดินทางมาโดนหัวก็พอคนถือใจ อยากคุยกับเจ้าแต่แรปอีสานบ่สอนให้สอนอายได้บ่ล่ะคำว่ารักเว้าแบบใดจบเพลงนี้บ่ฮู้นอกสิว่าใดแต่นอกกับของมันแล่นอยู่ในหัวใจอายแล้วคงคืนนอนบนคืนนอนบ่หลับสอดสาวโรคนี้รักษาบ่หายแต่คนเมืองใจบ่แม่นเจ้า
รับรองสิบ่ป่าบ่ที่ บ่คิงเด้อสาวสับน้อย
ลองได้ยัง
มักจะดีจังแม่นแพงเจ้าหลายบอกไอ้กันอยู่กับพี่
ผู้สาวไทยเหรอ
โลดน้องสิหาคำแพง
เอาแบบแรงๆเมื่อกี้เลยดิแรงๆเลยอะ สุดติ่งเลยอะ
ผู้ไทยเจ้าคืองามแท้ละเบือ งามใดเพอหรือเจ้านั้นงาม